วันดีสนุก
วันดีสนุกฟรี
ฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ถามเฮ็ดหยังว่าสิอยู่จังใด ถามเฮ็ดหยังว่าอยู่คนเดียวได้บ่ถามเฮ็ดหยังหรือแค่ให้เบิ่งว่าหล่อเฮ็ดคือห่วงเนาะเป็นหยังคือต้องอยากฟัง เจ็บแล้วก็เห็นจำเป็นบ่อายคือต้องมาย้ำเข้าไปให้แห้งพัง ไหวบ่หรือบ่ไหวสิอยู่สิตายก็สร้างหูไป มันสิได้อิหยังขึ้นมาหนอ คันบอกว่าอยู่บ่ได้สิบ่ไปแม่นบ่สิเลิกกับเขาบอกคันบอกว่าน้องสิตายคันเลิกบ่ได้คันถามแล้วก็ไป สิมาเว้าใส่ศาสตร์เฮ็ดหยังต่อคันบอกว่าทรมานห้องให้ปานพายุฝนและอายสิรู้ตนกลับมาฮักกันสันบ่คันเว้ารักษาน้ำใจบ่ต้องบ่ได้ของพึ่งหูคือกันเด้เนาะว่าการทิมกันนั้นเท่ากับหวง คนที่อยู่ก็ต้องอยู่ให้ได้ คนที่ไปอย่าให้ความหลังมาหน่วงเขาที่รอสิว่าน้องเป็นโตทวงสิพาสิปวงบอกควรต้องมาอยากฟัง เจ็บแล้วก็เห็นจำเป็นบ่อายคือต้องมาย้ำเข้าไปให้แห้งพัง ไหวบ่หรือบ่ไหวสิอยู่สิตายก็สร้างหูไป มันสิได้อิหยังขึ้นมาหนอ คันบอกว่าอยู่บ่ได้สิบ่ไปแม่นบ่สิเลิกกับเขาบอกคันบอกว่าน้องสิตายคันเลิกบ่ได้คันถามแล้วก็ไป สิมาเว้าใส่ศาสตร์เฮ็ดหยังต่อคันบอกว่าทรมานห้องให้ปานพายุฝนและอายสิรู้ตอนกลับมาฮักกันสันบ่คันเว้ารักษาน้ำใจบ่ต้องบ่ได้ของพึ่งหูคือกันแน่เนาะว่าการทิมกันนั้นเท่ากับหวง เจ็บแล้วก็เห็นจำเป็นบ่อายคือต้องมาย้ำเข้าไปให้แห้งพัง ไว้บ่หรือบ่ไหวสิอยู่สิตายก็สร้างหูไป มันสิได้อีหยังขึ้นมาหนอ คันบอกว่าอยู่บ่ได้สิบ่ไปแม่นบ่สิเลิกกับเขาบ่คันบอกว่าน้องสิตายคันเลิกบ่ได้คันถามแล้วก็ไป สิมาเว้าใส่ศาสตร์เฮ็ดหยังต่อคันบอกว่าทรมานห้องให้ผ่านพายุฝนและอายสิรู้ตนกลับมาฮักกันสันบ่คันเว้ารักษาน้ำใจบ่ต้องบ่ได้ขอเพิ่งหูคือกันแน่เนาะว่าการถิ่มกันนั้นเท่ากับหวง คันเว้ารักษาน้ำใจบ่ต้องบ่ได้ขอเพิ่งหูคือกันเด้เนาะว่าการถิ่มกัน นั้น เท่ากับหวง
โอ้โหเพราะมากสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคะ
เพ่ราะมากๆครับแต่ก็เศร้ามากๆเช่นเดียวกัน
สงสารผู้หญิงคนนี้จังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
คือเขาถ่ายทอดมาแบบเหมือนเรื่องชีวิตจริงคุณเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณ
ครับ
เดี๋ยวนะชื่อเพลงอะไรนะเอิ้น
ค่ะ เพลงถิ่มกันเท่ากับหวง
ทิ้งกันเท่ากับห่วง
ใช่ค่ะ
อ้าวทิ้งกันมาห่วงเราได้ไงอ่ะ
คือเนื้อหาเพลงใช่ไหมคะก็เป็น
ฮะ
feel ประมาณว่าอ่ะคนสองคนเลิกกันไปอ่ะผู้ชายสมมติผู้ชายทิ้งเราไป
ครับ
พี่คิวไปทิ้งเขา
เสร็จ
เอาเงี้ยมันมีเมียอยู่แล้วแล้วมันก็มากิ๊กกับคนอื่น
ใช่พี่ทิว
โอเค
<laughs> ใช
แล้วก็จะเลิกก็ไม่เลิก
่
เร็วเร็ว
ก็ยังกลับมาดูแลกลับมาดูแลอย่างงี้
ใช่คือเหมือนเลิกกันไปแล้ว
อ๋อ
แต่ก็ยังมาป้วนเปี้ยนวนเวียนถามว่าเอ้ยเลิกกับเราไปเธออยู่ได้ไหม
เราก็ลืมไม่ได้ไงเราก็ลืมไม่ได้
เธอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่มาเป็นห่วงแล้วก็มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่าทิ้งกันไปเนี่ยคือเท่ากับห่วงเหรอทำไมถึงต้องมาถามมาอะไรอย่าง
ทำไมเป็นห่วงเรา อ๋อประชดประชัน
ใช่จะไป
นี้
เบา
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็ไปเลย จะได้ลืมได้สักที
ๆนี่เพลงของเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่
เขาดูอินมากเลย
ดูอินมาก
แต่ MV เนี่ยต้องบอกเลยว่า
<laughs>
MV นี่พีคมากนะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่านี่คุณเอิ้นขวัญเล่น MV เป็นครั้งแรกด้วย
คือเป็นแบบจริงจังเต็มตัวเนี่ยเป็นครั้งแรกแบบเต็มเรื่องเลย
ไม่ใช่แค่ลายซิงค์
ใช่ค่ะ
และปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ตาบอดอีก
ดูภาพพร้อมๆกันนะ
ใช
โอ้โ
เล่นเป็นคน
่
ห
ตาบอดใช่ คุณผู้ชม
<laughs>
เอิ้นขวัญเล่น MV แล้วนี่ฮะ
เฮ้ยลงทุนมาก
ต้องมีแต่งเอฟเฟกต์มีสะบักสะบอมเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะคือ MV เพลงนี้คือทุ่มสุดตัวมากมีแบบหลายๆฉากคือถ่ายทุกฉากอะมีหนูอยู่นั้นหมดเลย
อ่า
ใช่ก็คือเต็มที่มากๆค่ะต้องฝากให้ทุกคนไปดูมีทั้งแบบดราม่ามีแบบ
นี่นะนี่เอิ้นขวัญนะ
โดนแบบ ตบตีด้วยนะ
อุ้ย
โดนทำร้ายร่างกายด้วย
โอ้โหดูแล้วจะร้องไห้อะแต่ว่าคุณแสดงดีมากนะดูดิต้องรับบทบาทเป็นแบบคนตาบอดด้วยอะถือว่าเป็นการแสดง MV เต็มๆครั้งแรกปกติก็จะมาเป็นศิลปินอยู่แล้วลายซิงค์
ใช่ค่ะ
อุ้ย
<laughs> ใช่
แต่อันนี้คือเป็นเนี่ยทำไมเราไปแย่งคนนี้เขาเหรอ
จะโดนตบจะโดนตบ
คือเหมือนไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วในเนื้อเรื่องอะค่ะคือ
อ่า
ฮะ
ก็เหมือนเป็นนักร้องสาวคาเฟ่แล้วก็มีผู้บ่าวมาจีบอะไรอย่าง
ครับ
อ๋อ
นี้ใช่ค่ะ
โอ
ก็เราเก่งเราสวยอะ
้
เออ
เนาะแหม
<laughs> สวย
ทำไงได้คุณผู้ชมฮะอยากให้ไปฟังเพลงนี้น่าจะตรงใจหลายๆคนตรงกับ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ประสบการณ์หรือเปล่าไม่ทราบนะลองดูสำคัญคือ MV ด้วย
ค่ะ
ติดตามผลงานชื่นชมได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็สามารถติดตาม MV นะคะได้ทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะแล้วก็ทางแฟนเพจนะคะ Grammy Gold Official แล้วก็อยากติดตามความเคลื่อนไหวของเอิ้นขวัญต่างๆก็
อืม
เอิ้นขวัญวรัญญาแฟนเพจค่ะ
อ่าฮะ อันนี้ติดตามเรื่องเพลงแต่อันนี้ติดตามอะไรครับคุณพี่
อะไร
ส่วนใครชอบความแซ่บ
อ๋อตำ
ฮะยังไงยังไงยังไง
มีธุรกิจให้ติดตามด้วยเหรอ
อ๋อตอนนี้ก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทำอาชีพเสริม
เหรอ
ธุรกิจ
ธุรกิจ
เอ
<laughs> ค่ะก็
อนี่ดิ
คือ
ขายส้มตำ
นี
เอิ้นขวัญตำแซ่บ
ใช่ค่ะไปออกบูธตาม
่
เออ
งานแบบ7 วัน 10 วันอะไรอย่างนี้
อ่
อ๋อ
ไปกับ
า
คือ
แม่กับที่บ้าน
อ๋อถ้าอยากกินต้องแบบว่าเรามีงานอีเวนต์ใดๆ
ครับ
ใช่ก็ต้องติดตามในแฟนเพจ
เออเออ เออเออเออ
แฟนเพจอะไรฝากร้านหน่อยดีกว่า
ว่าจะไปที่ไหนเอาแฟนเพจก็คือติดตามได้ทั้งงานทั้งส้มตำเลยเอิ้นขวัญวรัญญาแฟนเพจก็จะลงให้ได้ดูกัน
ครับ
อ๋อเป็น combo set
เลยว่า
เอ
ใช่
อติดต่อได้ด้วยไงสามารถติดต่องานได้ด้วยถ้าจะไปออกบูธอย่างงานแต่งงานแต่งงานอะไรเงี้ยจ้างได้เอา
<laughs> ค่ะ ใช่ เอาได้
เขาท่าเว้ย
ได้ดิเออ
ได้อันนี้หนูก็กำลังคิดอยู่
จ้างคนไปร้องแล้วก็จ้างบูธไปเปิด
เออ
ใช่ร้องเพลงเสร็จแล้วลงมาตำส้มตำต่อ
ว้าว
เออโหไหม
เฮ้ยเหรอ
<laughs> ได้ไหม
คุ้ม
คุณตำเองไหม
หนูก็ตำช่วยแม่ด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
ใช่ใช
พิเศษนะคนนี้นะ
่
เออ
คุณผู้ชมฮะนี่คืออีกหนึ่งนักร้องมากความสามารถเอิ้นขวัญวรัญญานะฮะต้องบอกว่าทั้งเพลงทั้งธุรกิจแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วย
ค่ะ
ครับ
นะโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากมาอยู่กับเราในรายการขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณนะครั
ับ
ะ
บ